โหเล่นของเล่นนะคะ ไปแล้วค่ะ พุ่งไปรอฝั่งนู้น ไปแล้วค่ะ ว้าวสนุกไหมคะ เสียงรถค่ะ นี่นารานารามาถลายลงตรงนี้เร็ว เอามา ถลายลงมาเร็ว ถลายลงมา ถลายลงมาเร็ว วู้ สนุกไหม ขึ้นไปอีกสิขึ้นไป ขึ้นไปอีก
ฮะ
เดี๋ยว บอกว่าให้รออยู่นี่
โอ้คน30-40 คนเว้ย ร้อนหรอ เนี่ยร้อนร้อน
ว้าว
เสียงกับขาดเนาะ
เย้ ขึ้นสิขึ้นไป ขึ้นเอง ยี่ กางเกงก็ขาดแล้วแหละ อ่ะขึ้นอ่ะขึ้น อ่ะไปสิเดินขึ้นอ่ะ แม่ขึ้นไม่ได้ นาราเดินขึ้น ขึ้นไปน่ะเห็นเหมือนพี่ไหม
มากุญแจมันไปเอารถ
สนุกไหมเย้ ยิ้วยิ้ว เดี๋ยวเดินพี่เดี๋ยวเดินพี่ น่ะหนูไปปีนทางนู้นขึ้นมาป่ะ
มันจะขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ไปแล้วค่ะ
แต่ต้องพี่เดี๋ยวชนพี่ไอ้พวกพี่
ไปแล้วค่ะ ฮิ เออขึ้นไปเออขึ้นไปไปอีกไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก
ไม่ได้
โอ้ ให้พี่ลงก่อนให้พี่ลงหนูขึ้นไปทีนี้ เออขึ้นไปขึ้นเหมือนกันอ่ะ ขึ้นเหมือนกัน ค่อยๆขึ้นนะ โอ้โห แข็งแรงมากเลยนะคะ ไปหนูขึ้นไปค่ะ โอ้โห ระวังนะคะ ระวังนะคะ เออ มาทางนี้ ถลายลงมา ลื่นลงมา ลื่นลงมา